ยกดังมันไม่ต้อง
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพอกันอีกแล้วกับ Boonchoo Channel ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องจังที่บอกแล้วล่ะโตไอ้เริ่มต้นคลิปเมื่อกี้นะครับเด้อผมถ่ายคลิปแล้วอ่าเมื่อกี้นะครับนี่ยางมามันเห็นบ่น่ะน้ำขับมันออกแล้วก็ เห็นขาโผล่ออกมาแล้วครับเด้อเบ่งอีกเทื่อกับที่แล้วแล้วครับพี่น้อง เป็นงัวแดงนะครับพี่น้องตัวนี้ท่านผู้ใดอยากจะได้เพิ่นเปิดไว้อ่าอันออกแล้วรู้รู้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วรุ่นรุ่นพี่น้องตัวผู้ตัวแม่ พอมาเตรียมจกดังมันเด้อพอ มาเตรียมจกดังเด้อพี่น้อง นี่ ใกล้สิออกตัวเมียตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้นั่นเบ่งออกอีกลูกเอา
เอาเอาลูกเขา
เอาอีกทีนึงอีกทีนึง
เอาตัวนึงลูก
โอ้ถ่ายคลิปแล้วออกบ่ได้เห็นว่าพี่น้องครับอ่ะ ออกดังจกดัง เป็นงัวแดงนะครับตัวนี้เป็นลูกที่สองเด้อห้องไว้ในคลิปนั่นกะเจ็ดหมื่นแปดนะครับพี่น้องครับอ่ามาเบิ่งว่าราคาสิเปลี่ยนราคายังเก่าอยู่เด้อครับพี่น้องครับท่านผู้ใดอยากจะได้ ด่วนเลยเด้อครับตัวนี้เด้อนี่ถ่ายคลิปแล้วพอดีเอาดีบ่ดีก็สิได้เอาคลิปนี้ละลงก่อน
ดังจกดัง
มาลุ้นระทึก
เอ้ย
มาเอาน้องเอาออกแล้วเออตัวผู้ตัวแม่พอลุ้น
จกดัง
อึ๊บ
รวย
ไปเออเอา เอาเลี้ยลูก
เนี่ยลูกเขานี่
เออนี่แหละครับพี่น้องครับ
เออจกดัง
เหตุการณ์ระทึกระหว่างถ่ายคลิปครับพี่น้องครับงัวออกลูกพอดีครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ นี่แหละเอาตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับเดี๋ยวเบิ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
เออ
อย่ามันเด็ด นั่นมัน
อ่าเดี๋ยวให้แม่มันเลี้ยกันลูกอ่านี่แหละครับพี่น้องเด้อ เป็นงัวแดงนะครับพี่น้องครับตัวนี้ลูกที่สองนะครับพี่น้องเด้อ เพิ่นห้องไว้อ่าเจ็ดหมื่นแปดนะครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้เป็นลูกตัวสอง นะ
มี
นี่เล็บตีนกับโอ้จังมาเอาเด้อครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากก็ได้ก็ได้มาเอาไอ้น้องไปได้พร้อมครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ อีกจะน้อยน้องกับสิออกครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวแดงเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ขาเงาครับพี่น้อง นี่อันนี้ลูกผสมโตนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ น้องพอ เก็บเป็นท้ายคลิปไว้แล้วอะ <laughs> นี่นะครับพี่น้องแต่ว่าตัวผู้หรือตัวเมียเนาะพี่น้องครับ บ่ท่านเห็นครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวไอ้แม่มันก็สิหวงลูกบ่กล้าเข้าใกล้ครับพี่น้องครับ
แม่มันหวงลูก
อ่าอ่า มาแก้ว มาตัวเถิกมันบ่ครับ เออ นี่จะเป็นตัวผู้ครับผม ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมียเป็นติตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียครับเอารุ่น
เอ้ยเป็นไหนมา
แต่ว่าบ่ท่านได้ชัวร์นะครับเด้อบ่ท่านเห็นปานใดครับผม
ราคาเปลี่ยนนะครับ
เพราะราคาเจ็ดหมื่นแปด พอเปลี่ยนบ่ได้เพราะว่ามันออกคลิปตอนมันท่านได้ออกเด้เปลี่ยนบ่ได้อยู่ในคลิป
อ่า
โตโตแม่นะครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวตัวคลิปนี้ลงก่อน
ตัวเมียตัวเมีย
เออ นี่นะครับพี่น้องครับ
หมื่นห้าบัดนี้ครับ เก้าหมื่นห้าบัดนี้เปลี่ยนราคา
จะเฝ้าจะเฝ้าเปลี่ยน
เก้าหมื่นห้าเก้าหมื่นห้า
เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้พออยู่ในคลิปมันออกไปแล้วคลิปมันท่านได้ออก อันนี้เราแซวซื่อๆนะครับพี่น้อง ยังราคาเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ เออเนี่ยใครอยากจะได้นะครับเด้อตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
โอ้ยแดงครึ่งครึ่งเลย
เอา
คือเลยว่า
แดงครึ่งครึ่งเลยหัวลุ้นหนาโหนกหนานุ่นเลย
ผู้ใดโอ้ตัวนี้แดง
ดีพอดีเลยหูพอดีปากเลย
มัน
แดงเข้มก็ก็แม่หลายนะครับพี่น้องครับ
แสดงว่ามันสมพอดี
โอ้สุดยอดสุดยอดถ่ายรูป
<laughs> เก็บเป็นท้ายคลิปว่าแล้วพ่อ <laughs> เห็นบ่พี่น้องครับผมว่ามันออกแล้วมันสินี่เห็นบ่แป๊บเดียวสั่นละพี่น้อง
ลำหนึ่งว่ามั่นคือมั่นครับ
ท้องก็คือท้องรับประกันแบบนี้ออกออกเป็นโตให้เห็นเลยครับพี่น้องครับ อ่า เออ เออ นี่นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้โตนี้นะครับพี่น้องเด้อ
เบิ่งนะครับเด้อเลยรับประกันมั่นมั่นแท้ครับออกแล้วครับนี่ออกเดี๋ยวนี้เลยกินน้องนี่เห็น
เออ อ่า ออกสด
สดสดๆเลยครับนี่ไทยเบิ่งสดๆเห็นเลยลูกโตแม่ครับ
ๆถ่ายคลิปท่านแล้วถ้าลง YouTube อยู่พอเอ้ย นี่นะครับ
บอกเขาเจ้า บอกเขาเจ้าน้ำลงยูทูบมาท่านแล้วอยู่
มาถ่ายคลิปแล้วพอดีครับผมก็เป็นบ่แล้ว
โอ้ยหูเนี่ยนอนเลย
อืม
หูกำหูหน่อยเลี้ยว
ตัวเดียวสีสีแดงก็มีหลายครับพี่น้องอันนี้เป็นในลูกคมโตเด้อครับพี่น้องเด้อลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับ อ่า นี่แหละครับรุ่นบ่รุ่นได้วางซ่อนบ่วางซ่อนออกมาเห็นเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ มันมันโตแม่แท้บ่ล่ะพ่อ
แท้แท้แท้
แท้บ่เออ ผมก็บ่กล้าเข้าใกล้เอาลุกได้ไหมอ่า
ได้ครับ
อ่า
โอ้ยเบิ่งขาลูก
ขาเหย้าว่ะ
ขาลูกมันเน่า
เออ
ขาเน่าขาดลาดเลย
หูเนี่ยจัง
โอ้ยหูดี
โอ้ก็พอดีครับพี่น้องโอ้บามันเลยแหละครับพี่น้อง เอาถามผู้ใดอยากได้ทักกิ้งก้างมาครับผม อ่า นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละอย่างที่บอกเลยครับเด้อมีทั้งงัวท้องแก่มีทั้งท้องผสมใหม่ครับอยู่นี่มีให้เลือกหลากหลายครับพี่น้อง อ่า นี่เด้อครับเด้อ ออกเป็นตัวให้เห็นแล้วครับพี่น้องแล้วก็รายละเอียดของงัวที่ไทยไปนะครับพี่น้องครับอ่าผู้ใดอยากอยากจะเห็นว่าตัวใดเปิดไว้เท่าใดนะครับพี่น้องครับก็อ่าให้พี่ให้น้องไปเบิ่งเอานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะลงหลังจากคลิปนี้แหละครับเอาคลิปนี้ลงก่อนกันแล้วกันครับพี่น้องครับ อ่า อย่างที่บอกแหละครับพี่น้องครับอ่ะ ถ่ายไปถ่ายมานี่ออกอีหลีครับพี่น้องนี่ นี่ตาเริ่มเริ่มขาวแล้ววะหาแนวแก่ขาวมัน อันนี้นะครับพี่น้องครับ อุ้ยบ่ต้องวางซ่อนครับพี่น้องครับอันนี้เออ ออกมาลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับผม นี่ เอาถ่าเอาน้องครับพี่น้อง
เบื่อจะจกดังมีโอ้โห
ครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับตอนนี้ อ่า เอาถ้าผู้ใดอยากจะได้ก็มาลองคุยราคาได้อราคาเพิ่นสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนครับพี่น้องก็ยังโทรถามเอาเด้อครับพี่น้องครับ
บ่บ่บ่
บ่ทันได้เขียนเข้าใกล้บ่ได้ครับ เมื่อกี้ถ่ายคลิปที่แรกมันเต้นสักกะยงแต่ผมอยู่ครับมันเจ็บท้องนะ อ่า อ่านี่นะครับเดี๋ยวพี่น้องครับจะได้คลิปนี้ผมก็อ่าขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเอาโทรศัพท์มาพอดีครับพี่น้อง โอ้ยผู้ใดโทรมาอีกนะ ขออนุญาตกันเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไปบ่รับเด้อครับเด้อเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมพี่น้องครับนี่แหละ นี่จะให้เบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อเมื่อกี้มันเจ็บท้องมันยังอันเต้นใส่ผมอยู่ครับพี่น้องแม่มันออกจ่อย เอาสวยๆนมสีเต้าเด้อครับแม่มันเครื่องโบดก็หลายครับแล้วก็นี่แหละสีของแม่ครับพี่น้องสีโบดเต็มแล้วก็ ลูกนี่เข้มตะหน่อยเลยครับพี่น้องครับโอ้ตัวแม่ครับพี่น้องเห็นตัวแม่ชัดแล้วครับพี่น้องบัดนี้นี่เห็นคักแล้วบัดนี้ เห็นนม อ่ะตัวเมียครับพี่น้องครับเอา อ่านี่นะครับพี่น้องครับ เอาพอเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพ่อเพชรก่อนที่ปิดคลิปนะครับพ่อครับเป็นแน่พอท้องคือท้องกับท้องแน่แท้
โอ้ครับนี่ครับ
พายจนออกเล่นวะ
เพชรน้ำหนึ่งว่าทองคือทองครับ แต่ว่าบ่ทองคือบ่ทองครับ
<laughs> ท้องแก่ไก่ออกเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่าคันผู้ใดสนใจอยากจะได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมอ่านี่แหละครับ
ครับ ก็นี่นี่คือว่าอ่าที่เขาแจ้งมาเนี่ยเขาไปซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าที่ออกเดือนหน้าหมดนี่ครับ
อ่า
อ่ามันก็ออกก่อนจังซี่เพราะว่าลูกค้าทุกคนต้องเข้าใจด้วยครับว่าที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่า
อ่าออก อ่า
บางที่เนี่ยทับใบด้วยครับเด้อทับใบนี่คือทับสมมุติว่าทับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง
ครับ
มันบ่ติด เลื่อนไปทับวันที่หนึ่งเดือนสองแต่ว่าคนทับนี่ลืมแก้ใบให้
อืม
อ่า
อืม
บางทีครั้งที่สองบ่ติดไปทับวันที่หนึ่งเดือนสาม
ครับ
ก็บ่ได้แก้จังแก้ใบใบให้เนี่ยงัวมัน
อ่า อืม
บ่ได้แก้ใบให้มันก็หลักฐานมันคือที่เป็นทับครั้งแรก
อ่าครับ
เมื่อตอนนั้นมันอาจจะเลทไปได้ถึงเก้าสิบมื้อเด้อครับเด้อตามประสบการณ์ของผมเด้อ
อ่าอ่า ครับผม
อ่าแต่ว่ามันเป็นใบใบเดียวกัน แต่ว่าเป็นงัวตัวเดียวกันได้ทับสามเทีย
ครับผม ครับ
แต่บ่ได้แก้ซึ่งก็บอกลูกค้าบางเดียวว่าก็คือบอกตรงเวลาจังซี่
อ่าอ่า
อีกอย่างหนึ่งผมก็ซื้อมาคือกันครับอ่าผมก็ได้ใบมาอย่างสั่นผมก็ให้ไปอย่างสั่นนะครับเด้อ
อ่า ครับ
เออต้องเข้าใจเดี๋ยวที่ว่าว่าผมก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกขอบกำหนดหรือบ่คือตรงกำหนดหรือบ่ตรงผมก็บ่ทราบ
อืม ครับ
ผมจะรับประกันให้ได้แค่ว่า
ทองแท้
ท้องหรือบ่ท้องเท่านั้นเองครับ
อ่า นะครับนี่แหละครับพี่น้องครับอ่ากำลังลุกครับพี่น้องนี่แหละ
ครับ กำลังลุกครับ
อ่าอันนี้คลอดมาแล้วประมาณเจ็ดนาทีห้าสิบวินาทีนะครับพี่น้องครับนี่แหละตามนี่แหละครับพี่น้องเอาคลิปนี้ผมกับสิบ่ตัดต่อเลยสิลงไปแบบนี้ก็คือการกำหนดคลอดของงัวบางโตนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
ตัวส่วนใหญ่แหละครับมันก็สิบ่ตรงตามใบปานใดดอกมันก็สิมีคลอดก่อนกำหนดแน่ครับพี่น้องบางโตคลอดก่อนเป็นเดือนพุ่นนี่ครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็โดยรวมๆเนี่ยระยะเวลาการอุ้มท้องของวัวเนี่ยก็จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าวันนะครับพี่น้องครับกับประมาณเก้าเดือนนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับก็บอกเพิ่นถามมันทับหลายๆเทียใต้ใบเดียวกันเนี่ยอาจจะงงอาจจะเลทถึงเก้าสิบมือครับ
อ่า อ่า นี่นะครับพี่น้องครับบางตัวอาจจะอ่าอาจจะคลอดหลังก้อนก็ได้บางที่ฮอดกำหนดเราคือบอกบางคนอาจจะสงสัยนะครับมันก็สิมีความคลาดเคลื่อนกันไปเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละตัวเมียสวยๆเด้อครับใครอยากจะได้เนาะอ่ะมา ส่วนราคาสิเปลี่ยนมาเปลี่ยนกับจังไงพี่น้องโทรคุยกับทางพ่อเพชรเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
จังไดคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวหาแนวมาใส่กุน้องก่อนครับพี่น้องครับอ่า ในคลิปนี้ก็
ผู้ใดที่มากินต้มน่องก็มาเด้อ
มาเด้อมามื้อนี้ได้ต้มน่องครับพี่น้องครับ
อ่าได้กินต้มน่องแท้
อ่ะจังไดคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
โอ้มันมันใหญ่เร็วเนาะมันมันมันถึกแดดมันหนีเร็วเนาะ
ถึกแดดแล้วสิลุกมันสิแล้วมันสิใกล้ยืนแล้วพี่น้อง
อืม
นะ เห็นว่าขนาดคลอดว่ากี่นาทีที่พี่น้องนี่นี่ แค่สิลุกแล้วเอาพี่น้องเอาอ่าพ่อไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะมาเอาด้วยครับพี่น้องลูกตัวแม่ด้วยครับเด้อนี่นะครับผม